สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่สวนวลัยลักษณ์หรือวลัยลักษณ์ Land of Glory สวนวลัยลักษณ์ตั้งอยู่บริเวณถนนทางเข้ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์โดยตั้งอยู่บนเนื้อที่ทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบห้า ไร่ โดยภายในสวนวลัยลักษณ์จะมีจุดเด่นอยู่ที่ลานมโนราสีทอง ระเบียงน้ำให้ผู้มาเยี่ยมเยียนได้พักผ่อน และให้อาหารปลาพร้อมกับนั่งชมพระอาทิตย์ตกผ่านเทือกเขาหลวง นอกจากนี้ในสวนวลัยลักษณ์ยังมีความร่มรื่นและความเขียวขจีของต้นไม้นานาชนิดและดอกไม้นานาพันธุ์อีกด้วย มีการจัดสวนในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวนอังกฤษสวนญี่ปุ่น เป็นต้น และนอกจากนี้ยังมีรูปปั้นโขลงช้างน้ำพุนกฮูก เส้นทางการวิ่งหรือเส้นทางการปั่นจักรยาน และที่โด่งดังและท้าทายมากที่สุดก็คือเขาวงกตนั่นเองค่ะ ที่มีคอนเซปต์ว่าเข้าแล้วออกได้หรือไม่ และนอกจากนี้นะคะ เรายังพาสัตว์เลี้ยงที่เรารักไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมวมาเดินที่สวนวลัยลักษณ์ก็ได้นะคะ และ ห้า กิจกรรมที่ควรทำเมื่อมาสวนวลัยลักษณ์คือ หนึ่ง มาวิ่งออกกำลังกายท่ามกลางความเขียวขจีและความร่มรื่นสุดๆของต้นไม้ในสวนวลัยลักษณ์ สอง ปั่นจักรยานผ่านสวนชมทัศนียภาพที่สวยงาม สาม มาปั่นเรือเป็ดและให้อาหารปลาพร้อมกับปล่อยสายตาชมความร่มรื่นของบรรยากาศในสวน และ สี่ มาพักผ่อนกับครอบครัว เปลี่ยนบรรยากาศที่กินข้าวที่ถ่ายรูปหรือที่เที่ยวใหม่ๆ มาชมความร่มรื่นและนั่งทานข้าว พร้อมกับชมทัศนียภาพของสวน และ ห้า ชมพระอาทิตย์ตก ผ่านเทือกเขาหลวง เป็นวิวและทัศนียภาพที่สวยงามที่สุด ปล่อยใจให้สบายกับความร่มรื่นของสวนวลัยลักษณ์ แวะมาเช็คอินและเซลฟี่ได้ที่สวนวลัยลักษณ์แล้วมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย